ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมร้านสาครพาณิชย์เราก็จะมานำเสนอนี่เลยครับผมเสื้อโปโลสีเขียวขี่ม้าเสริมไหล่ลายพรางนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อผ้าทีคอตนะครับเป็นเนื้อผ้าที่สวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีกระดุมด้านหน้าให้สองเม็ดแบบนี้นะครับแล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งใบอยู่หน้าอกซ้ายนะครับที่กระเป๋าจะปักตากรมอุทยานเข้าไปเลยที่กระเป๋านะฮะขอบบนกระเป๋าเป็นลายพรางนะครับผมด้านข้างนะครับผมจะเป็นลายพรางตั้งแต่ไหล่ลงมาเลยจนถึงแขนทั้งแขนเลยนะครับที่แขนของเราเนี่ย จำครึ่งนะครับผมเป็นลายเดียวกันกับปกเลยนะครับผมเรียกว่าปกคลิปตรงนี้นะครับผมซึ่งใช้วิธีการทอเข้าไปนะครับทำให้เราสามารถทอคำว่า Ranger แบบนี้ได้ด้วยนะครับและสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือปักธงชาตินะครับผมเข้าไปพร้อมกับ ดี เอ็น พี นะครับส่วนด้านล่างเราปักคำว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้นะครับเสื้อตัวนี้นะครับผมจะมีทั้งไซส์ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับสำหรับผู้หญิงเริ่มตั้งแต่ไซส์ S จนถึง เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับผู้ชายเริ่มตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะครับท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของร้านสาครพาณิชย์เราได้เลยนะครับ